ลูกศิษย์ที่ครูบาอาจารย์ไว้ใจที่สุด รักที่สุด นายเฉลิมศักดิ์ป้องขวาเลาหรือน้องแครอทฟังแค่ชื่อก็น่ารักอิ่มบุญแล้วใช่ไหมล่ะคะ น้องแครอทปัจจุบันอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น แต่ยังสามารถดูแลอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่อยู่ไม่น้อย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบันแล้ว จากเด็กน้อยที่ก้มกราบด้วยสองมือที่อ่อนน้อมถ่อมตนในวันนั้น สู่การดูแลอย่างใกล้ชิด หลวงปู่พระมหาตุ่ม เตมิโย วัดศรีวิชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษ ปัจจุบัน 90 ปี 70 พรรษา ยกตัวอย่างเริ่มตั้งแต่ในช่วงวัยมัธยม ที่น้องแครอทกำลังเรียนอยู่โรงเรียนวาปีปทุมนั้น ขนาดยามที่หลวงปู่ท่านอาพาธนอนพักร่างกายอยู่โรงพยาบาล หลังน้องแครอทเลิกเรียนก็ไม่นิ่งรอให้ค่ำเสีย รีบเข้าไปดูแลรับใช้ครูบาอาจารย์อยู่ไม่ห่าง ทั้งเวลาว่างเรียนในวันหยุด ก็ไปอยู่วัดตัวติดหลวงปู่แบบไม่ห่างเลยทีเดียว จนบางครั้งหลวงปู่จะมอบสิ่งของให้ ท่านเอ่ยขึ้นว่า ถ้าเราไม่รัก ถ้าเราไม่ไว้ใจ เราไม่ให้ใครง่ายๆนะ ของแบบนี้ ปัจจุบันน้องแครอทกำลังเข้าศึกษาที่คณะนิติศาสตร์ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และยังได้รับตำแหน่งจากการคัดเลือก ให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรุ่นที่ 26 ปี 2568 ของคณะนิติศาสตร์อีกด้วยจ้า
เห็นชีวิตที่ติดดินแบบนี้ก็ใช่ว่าจะธรรมดาไปจ้า น้องแครอทเองมีศักดิ์เป็นถึงหลานชายโดยสายเลือดของพระครูสิริสารโกวิทหรือหลวงพ่อสำฐานุตโม เปรียญธรรม6ประโยค เจ้าอาวาสวัดอุทัยทิศ เจ้าคณะตำบลตลาดเขต1ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา โรงเรียนอุทัยทิศวิทยา จังหวัดมหาสารคาม น้องแครอทเด็กน้อยที่ครอบครัวปลูกฝังเลี้ยงดูมากับวัด โดยมีคุณปู่และคุณย่าสอนให้เข้าวัดทำบุญเป็นประจำตั้งแต่ป.2 เติบโตมากับรสพระธรรมจริงๆ ยังไงก็อย่างว่าล่ะครับชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน ในวัยเด็กน้องแครอทต่างจากเด็กน้อยคนอื่นมาก บางครั้งทั้งที่เลิกเรียนแล้ว เด็กคนอื่นๆ กลับเล่นเกม เล่นกีฬากัน แต่สำหรับน้องแครอทนั้น ขอบอกเลยจ้าว่าไม่ธรรมดา ปั่นจักรยานหันหน้าเข้าวัด นั่งทำวัดเย็นกับพระผู้ใหญ่และชาวบ้านแหมแหมอะไรจะขนาดนั้นคะน้องแครอทสมแล้วที่หลวงปู่ท่านไว้วางใจขนาดนี้ ถือเป็นบุญของน้องที่ได้รับใช้ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างใกล้ชิด แข่งอย่างอื่นแข่งได้ แต่แข่งกับบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆจ้า